อิทัปปจายตา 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 พระองค์ทรงย้ำ ย้ำแล้วย้ำเล่า คำยันเช้า เฝ้าแต่ย้ำ ย้ำแล้วย้ำอีก ซ้ำอีกหลายหน หวังให้ผู้คน ได้เข้าใจ ทัปปจายตา อิทัปปจายตา อิทัปปจายตา อิทัปปจายตา
บทภาษีวาจาภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
สิ่งนี้เป็นปัจจัย
เธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
อ่าปัจฉิมวาจาห้าสิบบาทพร้อมเสื้อหนึ่งตัวสาธุ
มานีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
สาธ
อุานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้นอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา
โอ้เก่งมากธรรมวินัยคือพระศาสดาอ้าว
อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้นอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา
อ้าวสาธุธรรมวินัยคือพระศาสดา
อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้นอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา
สาธุธรรมวินัยคือพระศาสดา
สวดมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความภาคเพียรชอบสัมมา สติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ ร้อยยี่สิบบาทมรรคมีองค์แปดโอ้เก่งมากเก่งมาก
มามีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ
มรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะการ การภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมา ธิความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ
มีองค์แปดคือสัมมา ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ รับรางวัลเลยลูกร้อยยี่สิบบาท
มีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมา อาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่น
อ่าสาธุ
มามีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ
บทสวดธรรมวินัยคือศาสดา อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา
สาธุ
บทสวดมามีองค์แปดมามีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุอ่ารับรางวัลเลยลูก
สัมมาปัสสานิพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยา จิตตังสุวิมุตตันติ มุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้
สาธุ
บทสวดมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุอ่ามรรคมีองค์แปดร้อยยี่สิบ อ่าเชิญเลยครับ ปอไหนแล้วลูกปอไหนแล้ว ปอห้าแล้วอ่าปอห้า
บทสวดมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ ร้อยยี่สิบมรรคมีองค์แปด
อานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจัดเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา
สาธุ
มรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิค
ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
สาธุ อ้าว คำถามนี้รางวัลหนึ่งร้อยบาท ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เป็นข้อห้าม เกี่ยวกับอะไร
ห้ามพูดปด ห้ามพูดโกหก และห้ามพูดคำหยาบ
ห้ามพูดโกหกก็ถูกแล้วอ้าวหนึ่งร้อยบาทนะไปรับเลย เก่งมากเก่งมากสี่หมายเลขสิบสาม สิบสามใครปสี่ปสี่อ่ะอยู่นี่อยู่นี่เอาดีแล้วถือจดมา อ้าวคำถามนี้รางวัลหนึ่งร้อยบาท ถามว่าพระสงฆ์คือใคร
สาวกของพระพุทธเจ้าค่ะ
อ้าวถูกต้องถูกต้องรางวัลหนึ่งร้อยบาทไปรับ ปสี่หมายเลขสิบ เอาละรางวัลหนึ่งร้อยบาทคำถามนี้ คำถามถามว่า ผู้ที่ท่องพระสูตรของพระพุทธเจ้าได้แม้เพียงบทเดียวอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นแม้ตอนตายก็มีหลงลืมจะไปเกิดที่ใดและบรรลุธรรมที่นั้น ไปเกิดที่ใด ไปเกิดที่ไหนเมื่อกี้พระอาจารย์ตอบไปแล้ว อ่าตอบใส่ไมค์ดังๆบนสวรรค์ถูกต้องอ่ารับเลยหนึ่งร้อยบาทปห้าหมายเลขแปด
ไปเกิดที่สวรรค์ค่ะ
ส่งให้ป้าเลย อ้าวเป็นคำถามซ้ำอีกแล้ว รางวัลหนึ่งร้อยบาท ผู้ที่ท่องพระสูตรของพระพุทธเจ้าได้แม้เพียงบทเดียวอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นแม้ตอน ตายสติหลงลืมจะไปเกิดบนสวรรค์และบรรลุธรรมที่ใด ไปเกิดบนสวรรค์แล้วแล้วก็บรรลุธรรมที่ไหน
สวรรค์
บนสวรรค์ถูกต้องอ่ะไปรับเงินเลยหนึ่งร้อยบาทป หกหมายเลขสิบห้า จับไมค์ยืนรอเลยลูก หันหน้ามาทางลุง เออน่าจะง่ายนะอันนี้ น่าจะง่ายเนาะ รางวัลหนึ่งร้อยบาท ฟังคำถามดีๆนะลูก คำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้าภาษาบาลีคือคำใด ไปไป
พุทธวจนะค่ะ
พุทธวจนะถูกต้องรับเลยหนึ่งร้อยบาท อ้าวรางวัลนั่งเรียบร้อยได้อีกแล้วเป็นผู้ชายโอ้เก่งสาธุลูกสาธุปสามหมายเลขสิบห้า โอ้ คนนี้จะจดเยอะหน่อย ขาเป็นอะไรมาลูกขาเป็นอะไรมา เป็นแผล ตอบไม่ได้นะลูก เอาละ คำถามนี้รางวัลสองร้อยบาท ถามว่า กิจกรรมที่กำลังกำลังทำกันอยู่นี้ชื่อกิจกรรมอะไร
นำธรรมะจากพุทธวจนะสู่เยาวชน
โอ้ถูกต้องเก่งมากท่องเลยอ่ะรับเลยสองร้อยป ห้าหมายเลขสิบสาม จำได้ เก่งคนนี้เก่ง เอาละแต่ปีนี้อาจจะตอบไม่ได้ก็ได้ รางวัลหนึ่งร้อยบาทจับไมค์ถือรอลูก คำถามนี้รางวัลหนึ่งร้อยบาทคำถามถามว่า สุตตันตะหรือพระสูตรหมายถึงอะไร นี่คำถามปีที่แล้วด้วยจำได้อยู่ ปีที่แล้วตอบได้
คำสอนของพระพุทธเจ้า
ถูกต้องนี่ว่าแล้วต้องตอบได้อ้าวไปรับรางวัลเลยลูกป หกหมายเลขสิบสี่ป หกหมายเลขสิบสี่ คนเมื่อกี้โชคดีนะได้คำถามเหมือนปีที่แล้วเป๊ะเลยจำได้อยู่ เอาละ คำถามป หก รางวัลสองร้อยบาท ถามว่า ผู้ที่ท่องพระสูตรของพระพุทธเจ้าได้แม้เพียงบทเดียว ต้องท่องอย่างไร แม้ตอนตายสติหลงลืมก็จะไปเกิดบนสวรรค์และบรรลุธรรมที่บนสวรรค์ต้องท่องอย่างไร
ท่องให้ขึ้นใจค่ะ แทงตลอดให้ขึ้นใจ
อ้าวถือว่าถูกต้องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นรางวัลสองร้อยบาท